โอ
นี่น้องใกล้ฮอด้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
เพลงอันนี้บ่
แม่น
โอ้
เดี๋ยวมาพิสูจน์กันทุกคน นี่เห็นบ่ เพิ่นแดนเดี๋ยว มาเดี๋ยว
เพลงขึ้นบ่เขาจังยืนนะหรือ
แม่นเพลงขึ้นมันจะยืน
อ๋อ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
นี่น้องเตรียมเบิ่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 งเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น
นี่ บอกเลยว่าขนคิงลุกแน่นอน สบายดีครับผมน้อง
โอ้สบายด
ดาวี มื้อนี้นะครับพี่น้องมื้อนั้นอ้ายมาถ่ายคลิปเนาะ แล้วมีคนลาวเขามาคอมเมนต์อ้ายว่าเขาอยู่ประเทศไทย 3-4 ปีเนาะ แต่บ่เคยเห็นคนไทยเคารพธง
โอ
เคารพธง้ชาติมื้อนี้เด้อจะให้น้องลาวมาเป็นหรือว่ามายืนยันให้เบิ่งนะครับว่า คนอยู่ในสวนแห่งนี้นะครับเขาเคารพธงแท้บ่ และสิถามความรู้สึกน้องลาวว่าน้องลาวเคยเห็นคนไทยยืนเคารพธงบ่
เคยแต่ว่าเคยเห็นอยู่โทรทัศน์อยู่โทรศัพท์แบบนี้
เคยเห็นบ่ โอ้ครับผมตอนมาประเทศไทยนี่บ่ทันเคยเห็นแม่นบ่
แม่นยังมีเคยเห็น
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
แม่น
เพราะว่าการที่เคารพธงชาติเนี่ยเพิ่นบ่ได้เคารพทุกบ่อนเด้น้องเพิ่นจะเคารพทุกแบบในสวนสาธารณะหรือว่าในสถานีต่างๆเพิ่นจะแบบ เปิดวิทยุแล้วก็ยืนเคารพธงชาติมื้อนี้ก็เลยว่าพาน้องดาวมาเบิ่งเนาะ ก็คือว่า มีคนลาวมาคอมเมนต์อ้ายแหละเขาว่าเขาอยู่ประเทศไทย 30 ปีบ่เคยเห็นเลยเพิ่นว่า
โอ
แม่นแท้บ่
้
แม่นแท้บ่ว่าคนไทยนี่เคารพธงชาติอ้ายก็เลยอยากให้น้องลาวมาเป็นคนพิสูจน์ให้เดี๋ยวอีกเวลาตอนนี้ประมาณจักโมงน้องเบิ่งเวลาเบิ่งเวลาเบิ่ง
โมงตอนนี้
เบิ่งเวลาเบิ่งปกตินี่6 โมง
นี่5:50
อีก10 นาทีพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นมาพิสูจน์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับอยู่สวนสาธารณะพี่น้องไปน้องเดี๋ยวย่างไป
แม่น
ว่าเพิ่นสิหยุดแท้บ่นะครับน้องบอกเลยว่าเพิ่นเคารพธงนี่เพิ่นหยุดเด้น้อง แบบนี้เดี๋ยวอ้ายสิบอกมาพี่ก่อน
เขา
ก็คือคนที่ย่างแบบนี้เนาะเพิ่นย่างเพิ่นแล่นแบบนี้นะ ถ้าเพิ่นเป็นคนไทยแท้เพิ่นบ่แม่นคนต่างชาตินะเพิ่นจะยืนแบบ เคารพธงเลยปุ๊บปั๊บเลย
ยืนตรงเลยแม่นบ่
แม่นยืนตรงเลยนี่ครับแบบนี้เนาะเพิ่นจะยืนตรงแบบ พอแต่เพลงชาติฮ้องปุ๊บยืนเด้น้องนิ่งเด้
ต้องนิ่งเลยแม่นบ่
แม่นต้องนิ่งแบบ ก็คือเหมือนยืนตรงอะแหละแบบยืนตรงปุ๊บจังซี่เลย
คือเห็น อ่า
คือเราเข้าแถวบ้านเรานั่นแหละยืนตรงแบบเคารพธงบ้านเราบ้านเราเคารพธงบ่
เข้า
เคารพธงแบบว่าในสถานที่ต่างๆบ่ บ่เห็นบ่
แบบบ่แบบ
มีแต่อยู่โรงเรียนแม่นบ่
แม่นมีแต่อยู่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านมื้อใดแหน่บ้านเราเคารพธง
มีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์
นักเรียนลาวก็มีวันจันทร์เนาะครับพี่น้อง8 โมงกับ6 โมง
กับ 5 โมง5
4 โมงบ่
โมง
5 โมงแลงบ่
แม่น
บ่แม่น4 โมงบ่เนาะ4 โมง 4 โมงแลงเลิกเรียน
โอ๊ย 4 โมงแม่น4 โมง 4 โมงแลง
จะวันจันทร์กับวันศุกร์เอาธงลงเนาะอันนี้จะเคารพธงชาติของนักเรียนแต่ว่าประเทศไทยนี่
แม่น
ทุกประเทศทั่วประเทศเด้ เพิ่นเคารพธงนี่ครับแบบนี้เพิ่นแบบทุกคนนะว่าง่ายๆเป็นคนไทยนี่แบบ รักชาติเด้เพลงชาติไทยมีความหมายกับคนไทย
คือ ถ้าได้ยินเพลงชาติขึ้นมาคือยืนตรงเลยแม่นบ่โอ้
แม่นคือยืนตรงเลย นี่ทุกคนเนาะน้องลาวว่า
นี่ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนถ้าเบิ่งเด้อ
น้องลาวก็บ่เคยเห็นอยู่ไทยแต่ว่าน้องลาวก็เห็นในโทรทัศน์
แม่นไม่เคยเห็นตัวจริงเคยเห็นแต่ว่าอยู่โทรทัศน์
มื้อนี้ แม่นบ่เคยเห็นตัวจริงนะครับว่าเพิ่นสิยืนแท้บ่น้องลาว มาท้าพิสูจน์นำกันอ้ายก็จะเห็นอ้ายก็จะเห็นจังจะๆเลยทุกคนเนาะไป
ถ้าเบิ่งทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวย่างตามเพิ่นไปว่าเพิ่นสิเคารพทุก แม่นบ่หรือจั่งใด น้องๆเฮามาย่างฝั่งนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นครับพี่น้องนะครับฝั่งนั้นคนหลาย ฝั่งนั้นคนหลายกว่า นี่ครับทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งเวลา อีกจักนาทีน้องเบิ่งเวลาให้อ้ายแหน่
อีก8 นาที
โอ้เดี๋ยวนาทีไปเฮา
แม่น
ย่างข้ามฝั่งนี้ครับทุกคน มื้อนี้มากับ บ่าวน้อยปากเซเนาะบ่าวน้อยปากเซก็อยู่ฝั่งนั้นทุกคนเลย เดี๋ยวให้น้องเพิ่นมาพิสูจน์นำกันนะครับเพราะว่า
ถ้าเบิ่งเด้อ แม่น
คนลาวบ้านเฮาเขาบ่เชื่อเขาแบบอาจสิบ่เคยเห็นหรือจั่งใดอ้ายก็บ่แน่ใจนะเพราะว่า
โอ้มาอยู่ไทยจักปี
แม่น หรือว่า แบบ เว้าเอาเองก็บ่นะอ้ายก็บ่รู้ว่าเขาคนที่ว่าเว้าว่าบ่เคยเห็นน่ะเขาคิดจั่งใดกับเขานะ
เรามีเคยเห็นอหลีบ่มาอยู่ไทยหลายปี
แม่นอาจจะบ่เคยเห็นหรือจั่งใดอยู่ไทย 3-4 ปีน้องบ่เคยเห็นว่าซั่น
ป๊าด
ก็เลยว่าไปพิสูจน์นำกันให้น้องลาวมาพิสูจน์นำอ้ายเนาะว่าเพิ่นยืนแท้บ่เพิ่น ยืนเคารพธงแท้บ่หรือจั่งใดนะครับทุกคน เฮามาชมเฮามาเบิ่งนำกันจะๆครับพี่น้อง
ถ้าเบิ่งเด้อ
คือเมืองไทยเพิ่น บ้านเมืองเพิ่นคือรัก โอ้ยรักชาติอีหลีเดะ
อ๋อรักชาติเคาร
แม่น
พชาติ
นี่ทุกคนเนาะ กรูจุกรูครับทุกคน โอ้พี่น้องสวนสาธารณะ
อีก7 นาทีถ้าเบิ่งนำกันเนาะ
7 นาทีครับโอ้ยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ
เบิ่งเด้อคนดีแดนปึกปึกปึก สิเป็นจั่งใดคนที่นั่งสิเป็นจั่งใดครับทุกคน ว่ายืนแท้บ่พี่น้อง
มาพิสูจน์กันทุกคนมื้อนี้
แม่นมาพิสูจน์กัน
มาเบิ่งว่าเขา สิยืนตรงยืน
สิยืนบ่หรือจั่งใดนะครับแต่บ่าวโน
แม่
เห็นแล้วบ่าวโนเห็นแล้วเห็นกับตาเลยทุกคน
อ้ายเห็นแล้วบ่
แม่นเห็นแล้ว
โอ้ยังแต่ข้อยยังไม่เห็น
ว่ายืนหรือบ่ยืนเดี๋ยวให้น้องมาเบิ่งนำกันมาพิสูจน์นำกัน
อ๋อมาทับ
นี่ครับพี่น้องเนาะอีกบ่โดนนะครับ
ยังไม่ทัน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่น ประกาศเด้ก่อนจะเพิ่นเคารพธงเพิ่นจะประกาศว่า เตรียมตัวเคารพธงชาติ
บ่เขาประกาศพร้อมบ่
แม่นประกาศเสียงแบบเพ้ลงชาติลั่งขึ้นเด้อน้อง
โอ เออ
แต่ว่าคน อยู่บ่อนนี้บ่แม่นสิว่าคนไทยทุกคนเด้ บางเทื่อชาวต่างชาติเพิ่นบ่จักเพิ่นก็บ่ได้ลุกเด้เนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมบ่แม่นบ้านเพิ่นเด้
ถ้าเป็นคนไทยคือถ้านั่งอยู่ก็คือลุกแม่นบ่
แม่น นี่เห็นบ่ชาวต่างชาติเห็นบ่ นี่ชาวต่างชาตินี่ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเพิ่นลุกแน่นอน เพิ่นแบบ
ถ้าเบิ่งเนาะ
แม่นเพิ่นลุกขึ้นแน่นอน แต่ว่าเป็นคนพม่าคน ลาวเฮาเขาอาจสิบ่ฮู้เด้ คนพม่าคนลาวคนเขมรคนต่างชาติเพิ่นอาจจะบ่ฮู้
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยแท้นี่เพิ่นนั่งแบบนี้เนี่ย ลุกปุ๊บปั๊บเลย
ถ้าเพิ่นนั่งแบบนี้ก็คือลุกเลยลุกยืนเลยแม่นบ่อ๋อ
แม่นลุกปุ๊บปั๊บเลย คือแบบ ลุกขึ้นเลยครับทุกคน เดี๋ยวเฮารออยู่นี่น้องเฮารออยู่นี่เดี๋ยวอ้ายสิให้น้องเบิ่งนี่บ่อนนี่คนหลายเนี่ย สวนสาธารณะเมืองไทยนะครับผมว่าสิลุกแท้บ่ทุกคนเลยเดี๋ยวรอจักโมงน้องตอนนี้เบิ่งเวลาเบิ่ง
โอ้55แล้วยังอีก 4 นาที
โอเคเหลืออีก 4นาทีครับทุกคน
โอ
นี่น้องใกล้ฮอด้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
เพลงอันนี้บ่
แม่น
โอ้
เดี๋ยวมาพิสูจน์กันทุกคน นี่เห็นบ่ เพิ่นแดนเดี๋ยว เพิ่นสิหยุดบ่เนาะ
มาพิสูจน์กันเด้อ
แม่น เดี๋ยวเพิ่นสิลุกขึ้นบ่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
มาท่าเบิ่งกันว่าเขาละยืนเฮา
แม่น เพิ่นสิแอคก็สิยืนบ่
เคารพบ่เคารพธงชาติบ่
คนกำลังย่าง คนเลย ถ้าเพิ่นบ่ยืนอาจจะเป็นชาวต่างชาติเด้ นี่พี่น้อง
เพลงขึ้นบ่เขาจังยืนน่ะหรือ
แม่นเพลงขึ้นมันจะยืน
อ๋อ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
นี่น้องเตรียมเบิ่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 งเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น
นี่ บอกเลยว่าขนคิงลุกแน่นอน นี่
อืมเป๊ะ
เห็นบ่เห็นบ่หยุดตึงเลย
โอ้เฮ้ลุกแล้ว ลุก
นี่ทุกคนนี่พี่น้องครับยืนตรงยืนตรงแน่นอนบ่ยืนตรงเพิ่นสิหายเฮาเด้
ยืนตรง ยืนตรงขึ้นเลย
นี่ครับ
ย่างไปฮอดบ่เลิกก็จึ้งอยู่ปานนั้น
โอ้โห ขนลุกเลยครับพี่น้อง เนี่ย
เขาลุกเลยเนาะ นั่งอยู่ก็ลุกเนาะ
ลุกนะครับ ผมพี่น้องครับยืนไปเลยครับนี่ไปแล้ว
โอ
ใช่แล้วน้อง้ ของแท้บ่
อันนี้ของแท้
นี่แหละ
มาเห็นแล้วเด้อได้มาเห็น
นี่บอกเพิ่นนั่งนะพี่น้องครับเมื่อกี้เพิ่นยืนนะครับนั่งแล้ว ได้เห็นกับตา
ได้เห็นกับตาแล้วมื้อนี้
ฟันธงเลยแน่นอนว่าเพิ่นยืนแท้เคารพธงแท้
แม่นถ้าเป็นคนไทยแท้แบบ
เนี่ยถ้าเป็นคนไทยแท้เพิ่นลุกแน่นอน
ถ้าเพลงขึ้นก็คือยืนเขายืนขึ้นเลย
ครับผม
ยืนก็แบบซึ่งเลยแบบ กระด้างยืนตรง
แม่นก็คือแบบจากที่เห็นคือจะเห็นว่าเขาวิ่งเห็นว่าเขาแล่นปึ๊บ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 ก็ยึดตึงเลยเนาะ
แม่น
ของแท้ของจริงทุกคน
แล่นอยู่ก็ยังซึ้งทุกคน
มีแต่คนที่คอมเมนต์มายืนบ่เคยเห็นคนไทยยืนมีแต่ว่าให้น้องพิสูจน์กันมาพิสูจน์มื้อนี้ ของแท้ของจริงเนาะ
ของจริงเห็นกับตาแล้วมื้อนี้ของจริง
แม่น เพิ่นยืนดีๆ
แม่น
สำหรับคนไทยแต่ว่าสำหรับคนชาติอื่นเนาะเพราะว่าอยู่บ่นี้มีหลายประเทศเด้ คนชาติอื่นอาจจะบ่ยืนเด้เขาบ่ฮู้วัฒนธรรมของประเทศไทยเนาะทุกคน ก็จะว่านี่พาน้องลาวมาพิสูจน์นะครับทุกคนเนาะ
เขายืนอีหลีทุกคน
ยืนดีๆนะครับพี่น้อง
แม่นยืนอีหลีแบบยืนตรงเลยเพลงขึ้นคือยืนเลย
แม่น อยู่สวนสาธารณะพี่น้อง
สมมุติคนแล่นอยู่ก็คือซึ้ง
หยุดเลย
แม่นหยุดเลย
ได้เห็นกับตามื้อนี้เลย
แม่น
ปกติก็ เห็นในโทรทัศน์แม่นบ่
แม่นปกติก็เห็นแต่ในโทรทัศน์ในทีวีนั่นแหละ
ครับ
วันนี้มาเห็นตัวจริงแล้ววันนี้นะเขายืนอีหลีของจริงของแท้
ยืนอดีนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น เป็นเพลงชาตินี่เป็นเพลงมีความหมายต่อคนไทยเนาะ เพราะว่าเหมือนเพลงแบบคำว่าเพลงชาตินี่คือประเทศไทยแบบเคารพอะนะน้อง เป็นเพลงชาติที่แบบ
เคารพเนาะ
แม่น
เคารพ
เป็นเพลงชาติ เป็นเพลงประจำชาติของเพิ่น มันก็เลยแบบเป็นเพลงที่แบบมีความหมาย ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ฮู้บ่ความหมายนี่คือหยัง
บ่ฮู้
ก็คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศหนึ่งที่บ่มักรังแกคนอื่น
โอ้
แต่ว่าถ้าประเทศใดคิดจะมารังแกคนไทย
คือคนไทยมียอมแม่นบ่
แม่น บ่ยอม บ่ขี้ขลาด บ่ขี้ขลาดตาขาว ก็คือพร้อมที่จะปะทะเจ้า พร้อมที่จะกำจัด หรือว่าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเจ้า ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด
แบบ
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ก็คือรบบ่ขลาด หมายความแบบประมาณว่า คำว่ารบบ่ขลาดก็คือแบบ ถ้าว่ามีผู้ใดมารังแกก่อนก็คือจัดการเลย
โอ้ แบบ
แบบสู้
บ่ยอมเนาะ
แม่น บ่ยอม เห็นบ่ ก็คือประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่รักศักดิ์ศรี รักบ้านเกิด ประเทศใดที่จะมารังแก ถือว่า
คือรังแกไม่ได้นี่
แม่น รังแกบ่ได้ บ่ยอมแพ้แน่นอนนะครับผม มีแต่ว่ามื้อนี้น้องมาฟันธง
ฟันธงแล้ว
ยืนยันนอนยันบ่
แม่น ยืนยันนอนยันเลย
ตามที่เห็นนำกัน
แม่น
เป็นจั่งใด ของแท้
ของแท้ของจริงเลย
จากที่เห็นเขาเจ้ายืน เขาเจ้านั่งก็ลุก
แม่น
เขาเจ้าวิ่งก็หยุด
แม่น
นะครับ สำหรับคนไทย
แล่นอยู่ก็ชึ่ง
แม่น
นั่งอยู่ก็ลุกยืนขึ้น
ครับผม มีแต่ว่าหนุ่มลาวที่บอกว่าบ่เห็นเนาะน้อง มีแต่ว่าให้มาเบิ่ง
แม่น ให้มาเบิ่งเด้อ
หรือว่า ให้มาเบิ่งอยู่สถานีก็ได้ ประมาณ 8 โมงเช้ามันก็ยืน แล้วก็ 6 โมงแลงมันก็ยืน
อยู่สิเลิกก็ได้เนาะ แม่นบ่
แม่นๆ อยู่ไสก็ได้ที่ว่าเป็นบ่อนศูนย์รวมที่แบบคน หรือว่าเป็นมีสถานีวิทยุแห่งนี้ แต่ว่ามันบ่แม่นทุกบ่อนเด้เนาะ อาจสิแบบบางบ่อนเพิ่นก็บ่ได้ยืน แต่ว่าถ้าเป็นบ่อนที่มีเป็นส่วนรวมแบบนี้นะ เพิ่นจะยืนนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับ ขอบใจ ขอบคุณน้องสาวหล้าเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่มาเป็นเกียรตินะครับ เป็นแขกรับเชิญให้บ่าวนุมื้อนี้ครับ จากลากันไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับ บ๊าย